ครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายพ่อเพชรไก่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ ยินข่าวว่า ได้มาแล้วสามตัว เราติดตามไปพร้อมๆกัน เพิ่นว่าว่าเพิ่นเคยฝันเกี่ยวเพิ่นฝันเกี่ยวรถงวดนี้ ฝันเกี่ยวรถสองคันเลยพี่น้อง อ่ะมาฝากว่าฝันจังใดเพิ่น ฝันอีหยังเนี่ย เราติดตามไปพร้อมๆกัน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีแอดมินครับสวัสดี
อย่างเป็นทางการ
เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่าน
วันนี้บ่ผ่านพี่น้อง
ครับ
อืม
วันบ่ผ่านนี่งานงานจะได้งัว
มาแล้ว
มาแล้วเลขดังของพ่อเพชร
เออเออ หืม
ครับเลขดังของพ่อเพชรบ้านยางซอง
โอ้
ครับคนดังบ้านยางซอง
ไม่หาฝากปิด
อืม
เนี่ย
<laughs> ป้าปิ่นพี่น้อง
ผู้ใดขึ้นมานี่ต้อง
เออ
โอ้โหทุกคนเลย
เออ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเดียวนะครับเนาะ
ในเวลาก็มาเยี่ยมยามถามเขา
แต่ปีใหม่มานี่มันหลุดจังหวะเนาะ
อ่า
ครับ
คือได้ยินว่าพ่อเพชรพ่อเพชรเอิ้นคือยังผู้เฒ่าเท่านั้นมาฮอดแล้วพูดมันนมนมอยู่ตัวนี่ว่าสันว่า
เออ
เพราะมันเพิ่นยอมผมจะซื้อบ่
เออ เออ
สิเอื้อนพ่อได้ไงเจ๊
เอาได้เวลามาเยี่ยมยามถามข่าวกันกะ
เออ ครับผม
เอ่อ
จังหวัดเขาต่อตัวไหนครับ
ต้องงวดเนาะวันงวดนี่มันเป็นงวดวันที่หนึ่ง
อ่ะ
มีนาเด้เนาะ
ครับผม
แม่น
โอ้
มีนาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า
ตะปีไม่พี่น้องถือทุกองค์
มากับมากับพอดีล่ะ
อ่า
เออกินข้าวกินน้ำอิ่มนำสำราญแล้วก็สิเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
โอ้
จังหวัดเท่าไหร่ตัวไหนครับ
ต่องวดเอ่อต่องวดนี่มันเป็น สี่ห้าสาม
อืม
สี่มันห้าสามกับห้าศูนย์ที่ได้
อืม ช่วงจังหวัดเนาะ
อืม
แม่นแน่เนาะครับ
แม่นครับผม
อ่า ที่แน่ๆก็
อ่าถ้าจำบ่ผิด
หาสามสามหาเนี่ยตัวแดงๆนี่
อ่า
อืม
อ่า
ยังยิ่งขึ้นอยู่เลย
ตัวเห็นตัวแดงจังคือนี่คือหาสามสามหาเนาะ
อ่า อืม
ครับ
อืมครับผม
อันนั้นคือฝันต่องวด
ครับ เมื่อกี้น่ะ
ที่สี่ห้าสามนั่น
อืม
สี่ห้าสามหรอจังหวัด
แม่น
ตัดออกมาจะเป็น
ที่ห้าสามกับห้าศูนย์ที่หายไป
ครับผมแม่น
อืม
เอ่อต่องวด
ครับ
เมื่อคืนนี่
ก็ฝันฝันเห็นผู้ชายสามคน
แม่น
ไล่ศูนย์ศูนย์แห้งไล่ไล่ผู้หญิงนั่นนะ
อ่าอ่า
อันน่ะ มันก็เลยเป็นตีออกมาเป็นสี่ ห้า สาม
อ๋อ
กับผู้ชายสามคนนั่นก็คือ ตีเป็น หาเอ่อตีเป็นหาศูนย์จังซี่นะ
ครับ แม่น
หรือว่าตีเป็น อ่าหา หาสามศูนย์บ่มันยังไง
คือสี่ห้านี่แหละเจ๊
อ่านั่นล่ะ มันมีเลขตัว
มีเลขสามตัวนี่แหละ
สามตัวนี้ล่ะ ซึ่ง เมื่อคืนนี่
มาแล้วพี่น้อง
ครับ
มันขึ้นอีกดิ
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
เออ
มันมาฝันอ่าเกี่ยวกับ อ่ารถคันดำเนี่ย ที่ที่ถือมา หกหนึ่ง
อ่า
กับ สามศูนย์หกนั่นน่ะ
อ่า
งวดงวดพญานาคขั้นพญานาคคือรถอ่ะ
แม่นแม่น
อ่า
อืม
มันมันมันมาฝันต่อต่อเนื่องรถคันคันนี้ล่ะ
อ่า
อืม
เอ่อ ฝันเห็นงูเขียวตัวเก่าหั่นล่ะ
โอ้
เออเออเออ
งูเขียวตัวเก่าล่ะมันพันอยู่ป้ายทะเบียนรถคันเก่านี่
ป้าโทษ
มาอีกแล้วงูตัวนั้นน่ะ
รถค่ะ
มันสิอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์น่ะ
เออ
มันพันอยู่หั่นล่ะ
โอ้
นะ
อืม
ปรากฏว่า
อืม
ในระยะเวลานั้นน่ะเห็นมันมีรถ รถสิบล้ออีกสองคันนี่แก่ขนมนมเนยอย่างมาก
เออ
เต็มรถมาจอด
เออ
ปรากฏว่าคือมาจอดนี่เฮียนเจ้าของน่ะแต่ว่ามันว่าแม่นหลังนี่เด้
เออเออ
นี่แม่นหลังหลังใด เป็นเสาบักใหญ่ ที่มามาเนี่ยปรากฏว่าเขาเจ้า มาฉลองอย่างสักอย่างหนึ่ง
บ้านเขาเนี่ย
แม่นคือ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 มันเป็นบ้านผมมันล่ะ
จะเป็นหลังนี้บ่ อืมอืม
อะไรล่ะ
เขาเขามาฉลองสิ
ขนขนมนมเนยเขามาฉลอง ยินดีนำ
สิบล้อสองคันเลย
แม่น
ปัดโต
ที่นี่ เอ่อ ก็ก็รับ รับไป
อืม
เทียบไป มานี้มานอน นอนฝันใหม่อีกเด้
เออเออ
โอ้
ฝันใหม่อีกรอบก่อนที่แจ้งนี่
ครับผม
ฝันเห็นผู้เล่าตายเราเสียไปแล้วนะ
โอ้
ผู้ยิ่งคนที่เคยมาบอกเลขดูๆนั่น
เออเออเออ
อื ม
อ่า อดีตศรีภรรยานั่นแหละ
เออเออเออ
อืม
ที่ อายุเราได้สี่สิบหกปีเด้แต่ว่าเล่ามากับลูกชายเล่า ปรากฏว่ามาหากุญแจ กุญแจรถอัน ไหนล่ะกุญแจรถอีกคันหนึ่งอันทะเบียนสาม ไอ้สองหนึ่งสาม
ที่มาเอามาเอาเลขมาเอากุญแจรถไป
อ่า
แมนมะ
ที่ขับรถแม่นบ่ครับ
ฮะ
ที่เอารถไปบ่
แล้วก็ อัน ศูนย์ปังปังว่ามาหาทะเบียนโอมาหาไอ้กุญแจ
อ่า
กุญแจพ่วงนี่
อืม
อ่า
กุญแจพ่วงรถคันนี่ฮะ
เอาละพี่น้อง
อ่า
เลขทะเบียนเลขกุญแจมีบ่น้อบัดนี้เนาะ
บาทนี้
อ่า
เขาดึงเอาดอกเดียวดิ
ที่
อ่ะ
อืม
เนี่ยพ่วงนี่
โอ้
อืม
อืม
เออครับ
พ่วงนี่แหละมันหาย
โอ้
หาก็เห็นศูนย์ปังปังลูกซ้ายแล้วศูนย์
อ่า
มีเลขกุญแจ
บาทนี้มันดึงเอา แล้วมันดึงเอา ว่ามันดึงเอาดอกนี่แหละ
อ่า
ดอกนี่นี่ หาอันเลขนี่นี่มันบ่มีแหม
เออ
โอ้
ซึ่ง รถคันเนี่ยนะมันทะเบียน สองหนึ่งสาม
ครับผม
มันก็มา พันต่อเนื่องกับรถอันคันนั้น อันคันดำคือเก่าอีกเป็นบ่
อืม
เออ
สามเป็นบ่
เออเออแม่น
อืม
ฮะละ เนี่ย มันเอาไปดอกเดียวเด้
อืม
เออ
ดอกเดียวเป็น
อื ม
ผู้ชาย
เออ
อืม
โลกนะ ผู้ชายน้ำหาบ่
แม่น
อืม
แม่น้ำสีบ่
แม่น
อืม
มาย่ำเลขตัวเก่าเด้อพี่น้อง
อ่า มันมัน กลับมาเป็นเป็นสี่เป็นห้า
เออ
เป็นสาม
มีสามมีหนึ่ง
โอ้
เออ
มีศูนย์คนตาย
อืม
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 แม่นบ่
แม่นแม่น
เนี่ยมันมันวนอยู่นี่จับใส่เอา
โอ้
อืม
จับใส่เอาว่ามันสิเข้ามาเลข ตัวเก่าที่ต่องวดนั่นบ่
อืม
เออ
อ๋อแม่นบ่
แม่นแม่น
ครับ
อืม
เอา
อืม
กุญแจดอกหนึ่ง
อืม
มาหากุญแจรถคันคันนี้
อืม
ทะเบียนคันนี้กันมีหนึ่งทะเบียนก็ทะเบียนนั่นก็
มัน
สองหนึ่งสาม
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 อืม
มาพันกันกับคันเก่า
ครับ
ตรงกันก็คือสามหนึ่ง
โอ้
เอ้าไม่ตรงกัน
ซึ่ง ช่วงอ่าช่วงหัวค่ำนั้นฝันฝันว่าเขาเอารถสิบล้อแก่ขนมนมเนยมาให้
อืม
ที่ที่อันเห็น อ่า งูมันพันรถคันดำอยู่นั่น
อ่า
อืมอืม
สามศูนย์หกหนึ่งนั่น
อ่า
อืมอืม
อ่า นั่นล่ะ
มาพันอีกแล้ว
แมน ที่รถคันที่มันเคยออก
ครับ
ที่เคยให้โชคมาตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
ศูนย์
อืมอืม
ศูนย์หกสามนี่กลับมาพันเลขสาม
อืม
ออกสามตัว
อืม
แมน
อืม
วางไว้ไว้นั่นพี่น้อง
เออ
สามศูนย์หกนั่น
อ่า
ศูนย์หกสามนั่น
เออ
เออ
อ่าบาดนี้มาเกี่ยวตัวใดอีก
เกี่ยวเกี่ยวระหว่างเลขเลขสามกับเลขศูนย์
ไอ้เหี้ย้
โอ
แต่ว่างวดนี้ผัดมาตัวเดียว
แม่นมาตัวเดียว
เออแต่ตอนนั้นสามตัว
แม่น
อ่า
ครับมาสามตัว
อ่า มาเกี่ยวอีกแล้วพี่น้อง
พระเพชรตีเป็นจังไดกัน
ผมว่า ลอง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 คิดซอยกันว่ามันเป็นตัวใดเพราะว่าตามที่ ผมคิดว่ามันต้องมีมันต้องมีสาม
อืม
อืม
เลขนี่ เนาะ
แม่น
มีสามมีสี่มีห้า
อืม
มีศูนย์
มันก็มีเลขตัวเก่าอยู่
เลขตัวเก่า
มีหนึ่ง
สี่สามห้า
อืม
อ่า
สี่ห้าสามนี่ก็มีเลข
ที่เพิ่มเข้ามาก็มีมีหนึ่ง
อ่า
มีหนึ่งหนึ่งสาม
ก็มีหนึ่งสามมันก็มีแล้วอยู่นี่ก็ได้
อืม
อ่า
ก็เพิ่มความมาแค่หนึ่งตัวเดียว
เออ
อืม
หนึ่งกับหนึ่งก็เขาก็สิเป็นสามหนึ่งกว่าสี่หนึ่งกว่าห้าหนึ่ง
แสดงว่าเรามาย่ำตัวเก่า
อย่าลืมเด้อว่า
ว่า
อ่าผู้หญิงคนนี้มานี่ เราสิมาให้โชคเสมอเด้อ
เออเออเออ
อ่า
ผู้หญิงคนที่เราเสียไปแล้วนี่
เออ
อืมอืม
เรามานี่ เราสิมาให้โชคตั้งแต่อันสี่หกกับแมนดิ
เออ เออแม่นแม่น
ครับผม
ไอ้สองศูนย์ศูนย์สองกับแมนดิ
เออเออแม่น
อืม
อ่า
อืมเราสิให้โชคมาตลอดผู้หญิงผู้นี้
อื
ครับ
นะอาจจะเป็นตีเบิ้งนายกให้เบิ้งพี่น้อง
ม
เอฟ ซี
อืม
รูปแบบแนวทาง
ฟันธงแล้วโค้งสุดท้ายมื้อนี้ อืม ฟันคักฟันแน่ละธงมื้อนี้ก็ได้
ก็คือตัวที่
อืม
พ่อเพชร มักชอบ
ครับ
อ่า
ในใจ
ก็เกี่ยวกับความฝันนี่ติ
โตมักในใจ อืม
อ่า
มักตัวใด
อ่า
โตในใจนี่ล่ะเอา
เอา เขียนไว้แล้วบอก
ท่านนี่เขียนแล้วอันเก่านี่แหล้ว
บอก
อ่า
เก่าฮอดแต่ว่าสิมีเพิ่มตัวใดแน่นะ
อ่ามีเพิ่มเติมบ่หรือว่าจะ
อันนี้คือตองวดเนาะนี่เนาะ
เออ
อ่า
นี่มันเป็นเลขตองวดมันบ่
แม่น
อืม
อืม
อ่าสุด
เลขตองวด แม่น
อืม
สุดตองหวัดได้เลยพี่น้อง
จะเพิ่มเพิ่มกับเพิ่มไอ เอ่อ หนึ่งสามสามหนึ่ง
สามหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งสามสามหนึ่งสามศูนย์เป็นละ
เออสามหนึ่งเนี่ยทะเบียนรถสองคันตรงกัน
เพราะว่าคันนี้มันงูมันพันอยู่คันนี้บ่
อืม
ครับ
สามหนึ่งเนาะ
หรือว่าสี่สาม
สามศูนย์สามหนึ่ง
นะ
สามศูนย์สามหนึ่ง
เออนี่นี่
เออ
มันมีแล้ว
โอ้
ต้นจะสามหนึ่ง
เออก็สิเพิ่มแต่สามหนึ่งตัวเดียวหั่นตัว
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขมันมีอยู่แล้วนะ
อืมแสดงว่าคุณไม่ย้ำเลยได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ย่ำสาม
แม่น
เอา
ให้พอเพชร
อืม
โอ้ให้เบิ่งพี่น้อง
พิจารณาเด้อ
อืม
พิจารณา ตามนี้เนาะพันท่องฟองสุดท้าย
ครับผม
แต่ว่า อ่าเสียอย่างเดียวมันเลขมันบ่ได้ลอยมากคือช่วงต่องวด
อ่า
สุดร้อยมาแดงยังคือเลยจิ
ตัวตัวร้อยมาแดงคือนี่คือ
นี่
ห้าสาม
ตัวแดงเลย
นี่
โอ้
ตัวสี่สี่หาสามนี่
ห้าสาม
ในได้เรื่องกันเด้สองตัว
ใช่ป่ะ
โอ้หาสามคือเห็นชัดเจน
นี่
ตัวชัดเจน
แม่น
ห้าสาม
อื
ครับ
ม
อืม
เลขที่มันลอยมา
ครับ
อืม
ต่องวดเลยเนี่ยตัวนี้ต่องวด
เออแมนอยู่
ครับ
ก็เลยว่าผู้ยิ่งมา
ครับ
ผู้หนึ่งก็เลยเอาสี่ใส่เป็นสี่ห้าสาม
อืม
สี่ห้าสามหรือว่าสี่ห้าห้าศูนย์เพราะศูนย์มามันวะ
ครับ
อืมที่มาก็มีพี่ใหญ่ที่มาของศูนย์ห้าสามสี่ห้าสามสี่ห้า
มันขันมัน
สี่ห้าศูนย์
ไอไอฝันคอนที่แจ้งนี่
อืม
คอนที่แจ้งนี่ แม่กับลูกมาเนี่ย
เออ
แม่แล้วเสียวดิ
เออ
เห็นบ่
เออ
แม่กับน้ำซี
เออ
ลูกอีกศูนย์ปังปังมันลูกก็เป็นน้ำหานบ่
เออ
มันก็เข้าตัวหาศูนย์
แม่น
ก็หาศูนย์
อืม
แม่นบ่คือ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 กันกับตองวดเลย
เออ
แม่น
อ่าแต่อันนี้ก็คือฝากไว้ก็
เออ
อ่า
ไปพิจารณาเอา
อ่าพิจารณา
เพราะว่างูมาเกี่ยว
งูเกี่ยวรถคันนั้นเด้ไอ้
เกี่ยวทะเบียนรถ
อ่าอ่าอยู่นี่สามศูนย์อยู่นี่เนาะ
เออ
นี่เนาะ
แม่น
อืม เอาตามนี้แหละพี่น้อง
ครับผม
โชคดีไม่ใช่ครับ
เอฟซี
อืม
ครับ
โค้งสุดท้ายฟันธงของพ่อเพชรมื้อนี้เนาะครับเนาะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือสามหนึ่งตัวเดียว
ฟันธง
แม่น
นอกนั้นเลขยังอยู่ตัวเก่าเบิด
อิงติ่ง
อ่าอิงติงแต่ว่า เอฟ ซี ต้องไปตัดเหรียญสองตัวด้วยครับเด้อเพราะตัดให้แค่สองหางหนึ่งคือมีหาสามกับหาศูนย์กับสามหนึ่ง
คือเราก็ไปตัดเอาสามศูนย์แล้วแม่
ครับตัดสามศูนย์ตัดสี่
อืม
มีมีสี่หาพออยู่นี่
ศูนย์อ่ะ มีครับเด้สี่หาสามเด้
นี่บอก
เนี่ยสี่ห้าศูนย์สี่ห้าสามแมนหมด
เออนั่น แน่นตัวนี่
พี่น้องไป
อ่า
พี่น้องไปตัดเอา
สี่หาสาม
ครับ
อืม
สามหนึ่ง
อ่าศูนย์หาสามก็มี
นี่ห้าศูนย์
หาศูนย์ก็มี
เอาตามนี้ละเอฟซี
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ไปพิจารณาเอาเนาะ
ครับผม สุขมันรับด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมวันที่หนึ่งอ่ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮ้ไปพร้อมกันชัยโยชัยโยพร้อมกันครับพี่ครับ
ครับโชคโชคมันมันทุกท่าน
ครับผม
ครับครับ
อ๋อแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ครับผม
อ่าขอให้เฮงๆปังๆสำหรับ
ครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
พ่อเพชร ครับผม อ่ะสรุปทั้งหมดทั้งมวลของพ่อเพชรไก่ย่างได้อเพียงเด้อแอดมินเขียนออกมาให้พิจารณาเบิ่งเนาะที่เน้นๆก็คือตัวที่วงกลมห้าสามสามหนึ่ง เนาะ สำหรับสามตัวก็ประมาณนี้ อ่ะใครชอบสามตัวขอให้รวย อ่ะเป็นเศรษฐีพรุ่งนี้ครับผม